ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทุนจีนไม่แคร์คำสั่งปปง.ลุยสร้างคฤหาสน์หรูริมน้ำต่อขณะป้ายคำสั่งอายัดถูกปลดออกคำถามนะครับวันนี้ปปง.ติดป้ายนะครับคำสั่งเนี่ยนะครับอายัดยังเอาออกทุนจีนไม่สนใจทำไมล่ะครับคนกลุ่มนี้มันยิ่งใหญ่นักเลยครับเจ้าหน้าที่ปล่อยเอาไว้ได้อย่างไรครับทุนจีนไม่แคร์คำสั่งปปง.เนี่ยลุยสร้างโครงการคฤหาสน์หรูริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาย่านสนามบินน้ำต่อขณะที่ป้ายคำสั่งอายัดเนี่ยพบว่าถูกปลดออกไปจากกรณีนี้ที่นะครับจากกรณีพันตำรวจโทจักรจุลรัตน์ผู้อำนวยการกองคดี3และนางสาวทิพวรรณ วันโสพลผู้อำนวยการส่วนปฏิบัติการ4กองคดีและเจ้าหน้าที่ปปง.นำคำสั่งอายัดไปติดประกาศหน้าประตูทางเข้าโครงการก่อสร้างคฤหาสน์หรูริมแม่น้ำเจ้าพระยาย่านสนามบินน้ำนับตำบลบางกะสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเพื่อติดประกาศนะครับยึดทรัพย์สินของโครงการก่อสร้างดังกล่าวตามคำสั่งอนุกรรมการธุรกรรมที่ยยักษ์ 193/2567 ล่าสุดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมผู้สื่อข่าวเดินทางลงพื้นที่ก็ยังนับที่ยังโครงการก่อสร้างคฤหาสน์หรูริมแม่น้ำเจ้าพระยาถนนนนทบุรีอีกหนึ่งครั้งในวันนี้พบว่าโครงการก่อสร้างดังกล่าวยังคงดำเนินการก่อสร้างอยู่อย่างต่อเนื่องโดยมีคนงานสลัด ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้าไปในไซต์งานก่อสร้างอยู่ตลอดเวลา จากการสังเกตของผู้สื่อข่าวพบว่าป้ายคำสั่งอายัดโครงการก่อสร้างคฤหาสน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ได้ถูกปลดหายไปออกจากหน้าประตูเข้าออกสายงานแล้วโดยบริษัทกลุ่มทุนจีนแห่งนี้ได้เข้ามาดำเนินการนะครับสร้างคฤหาสน์ดำเนินโครงการคฤหาสน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบนพื้นที่ประมาณ30ไร่ติดถนนสนามบินน้ำและแม่น้ำเจ้าพระยาพัฒนาเป็นคฤหาสน์หรูซึ่งตั้งราคาเริ่มต้นที่100ถึง700ล้านบาทโดยเป็นบ้านเดี่ยวหรู5ชั้นประมาณนะครับ60หลังซึ่งทุกหลังจะมีห้องใต้ดินและสระว่ายน้ำนะครับยังมีอาคาร2ชั้นเป็นอาคารพาณิชย์และสำนักงานท่าเรือและเริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์2567ตั้งเป้าให้แล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์2568คำถามคือปปง.เอาป้ายไปสั่งอายัด มันยังเอาออก แล้วก็ก่อสร้างต่อ แสดงว่าทุนจีนเหล่านี้ไม่ได้เห็นกฎหมายไทยมีความหมายอะไรเลยใช่หรือเปล่าไม่ได้เห็นว่ากฎหมายไทยมีอำนาจอะไรเลยหรือเปล่ามึงจะปิดก็ปิดไปกูจะสร้างสักอย่างแบบนั้นหรือถ้าวันนี้เจ้าหน้าที่ของรัฐปล่อยให้นะครับชาวต่างชาติเข้ามามีอำนาจเหนือประเทศไทยเหนือคนไทยแล้วไม่สามารถทำอะไรได้ก็ลาออกไปครับให้คนอื่นเขาเข้ามาทำแทน ฝากเอาไว้นะครับ บอกได้เลยครับว่าวันนี้ในเมื่อปปงสั่งอายัดแล้วนะครับ ใครที่เข้าไปในบริเวณนี้ต้องจับดำเนินคดีให้หมด ปล่อยเอาไว้ได้อย่างไร นี่คือคำถามจากประชาชนคนหนึ่งครับ จะติดตามต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ของไทยจะกระจอกไม่กล้าทำอะไรกับทุนจีนกลุ่มนี้หรือเปล่า หรือปล่อยให้ทุนจีนกลุ่มนี้ก่อสร้างจนแล้วเสร็จ แล้วค่อยมาแก้ปัญหากันนะครับ ว่าสร้างเสร็จแล้ว หรือไม่ได้แบบนั้นหรือ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ